เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว skin ใหม่ของ Ata นะครับ ก็คือ SushiAta นั่นเองนะทุกคน ก็ในเกมนี้นะครับผมก็ได้กด Solo Rank มาประมาณ rate 80-90 ดาวนะครับ แล้วก็ มาเป็นโรมมิ่งจำเป็นนะทุกคน เพื่อที่จะมารีวิว skin ให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่ง skin นี้เนี่ยเป็น skin ที่ทางเกมเนี่ยเขาแจกฟรีนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าเกม login ไปรับชิ้นส่วนได้นะครับ ครบ 30 ชิ้นส่วนเนี่ยก็จะได้ skin แล้วเนาะ ก็มีเล่นโหมดจัดอันดับเล่นกับเพื่อนบ้างนะครับ login ทุกวันนะครับ ยังไงก็ได้ skin นี้แน่นอนนะครับ ข้างบนก็ เปลี่ยนจากถือสมอเรือมาถือ ไม้เสียบปลานะครับ เป็นแบบเชฟซูชิอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ เข้าไปรับกันด้วยนะครับ skin ที่เกมแจกฟรีให้เนาะ มาตรงนี้ครับผมก็ บอกเพื่อนนะครับว่า ไปฝั่งจบบนนะครับ ก็บางคนอาจจะ เล่นอาต้าไม่เป็นนะครับ ผมก็จะมาอธิบายสั้นๆเนาะ passive เนี่ย ก็เห็นหลอดขาวๆไหมทุกคน หลอดขาวๆเนี่ยเป็นหลอดที่ เขาโดนโจมตีนะครับ แต่ว่าไอ้ เลือดขาวๆตรงนี้เนี่ยสามารถเอาเลือดกลับมาได้โดยการที่อาต้าเนี่ยทำ damage ไม่ว่าจาก skill Challenger หรือว่าตีปกตินะครับ ซึ่งอาต้าก็จะเอาเลือดกลับมาได้นะครับ เหมือนแบบรับ damage ไว้ก่อนแล้วค่อยเอาเลือดคืนที่หลังโดยการโจมตีเนาะประมาณนี้นะทุกคน skill 1ก็จะเป็นการCC 2 ครั้งต่อเนื่องนะครับ skill 2ก็ slow นะครับ แล้วก็สามารถแบบเนี่ยกระโดดเข้าไปหาหินได้นะครับ แล้วตีครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการดึงศัตรูเข้ามาหาตัวนะครับ คล้ายๆตะขอเกี่ยวมีหน้าเนาะ ส่วน ulti นะครับก็จะเป็นการวางสมอเรือนะครับ โดดๆเลยนะทุกคนประมาณนี้นะครับ คือลมมันเนี่ย ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นนะฮีโร่ตัวนี้ ก็อาจจะเล่นยากใน patch ปัจจุบันนิดนึงนะครับ ผมเล่นก็ยังรู้สึกว่ามันยังเล่นยากเลยนะทุกคน ตรงนี้ผมก็ได้เข้าไปกลางวงล้อมครับ แล้วก็วางสมอเรือนะทุกคน นี่ครับ ก็ ผมยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะ แต่ก็ยัง พอเล่นได้อยู่นะทุกคน ตัวของอาต้าก็จะเน้นอัพไปที่ skill 1นะทุกคน โอ้โห เพื่อนผมแบบ เล่นกัน โอ้โห ดูคาเฟ่ <laughs> คาเฟ่นี่แบบเดินไปเลนกลางนะทุกคน เราก็ ยังไม่ตายนะทุกคนตอนนี้ ก็อยากให้ผมรีวิวฮีโร่ตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้มาแบบ skin เข้าใหม่ไง รีวิวให้ทุกคนดูก่อนนะครับ สายฟรีห้ามพลาดนะครับ รับได้นะ ก็จะมาสอนแนวทางการเล่น roam ด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นแค่ตำแหน่งเดียวนะทุกคน เวลาเรา solo rank เนี่ย อย่างน้อยเราก็ต้องเล่นเป็นสัก 3 ตำแหน่งอะเนาะ ผมก็จะมี mage roam carry บ้างนะครับ ป่าก็บางครั้งนะครับ แต่ป่าเนี่ยผมเล่นได้เฉพาะบางตัวนะ ไม่เล่นไม่ได้ทุกตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมี สอนแนวทาง carry เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยนิดนึงนะทุกคน ก็จะเบื่อกันนะครับ กลับมาลงคลิปให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ลงประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยนะ ก็รู้สึกว่า มันเงียบเหงานะครับ อยากคุยกับ FC นะ พิมพ์กันมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอ้โห โอเมก้านะ ปั่น mage ผมตุยเลย แต่ตัวของอาต้าเนี่ยเขาก็ ถามว่าเลือดเยอะไหม เลือดมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับพวกลัมเบอร์โอเมก้าอย่างเงี้ย โอเมก้า เทน โตโร่นะครับ เลือดก็จะน้อยกว่าเยอะนะครับ ตรงนี้เราก็เทน CC แล้วก็ execute ได้เอเรนดอร์มานะทุกคน คือ ที่ผมเอา execute มาเนี่ยรู้สึกว่ามาเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ได้ สัมภาษณ์อาต้าอันดับหนึ่งเนาะ เขาก็บอกว่า ถ้ายังไม่เซียนมากเนี่ย ก็แนะนำเป็น execute ก็ได้นะครับ flicker เนี่ยมันจะใช้ก็ต่อเมื่อค่อนข้างที่จะ เวลา call เกมกับทีมอะเนาะ ทีมเวิร์กอะทุกคน flicker เนี่ยก็จะใช้ได้ดีนะครับ แต่ถ้าสายโซโล่เนี่ยน้องเขาก็จะแนะนำเป็น execute นะทุกคน ซึ่งผมก็รู้สึกว่า execute เนี่ยมันก็ทำให้ อาต้าเล่นง่ายขึ้นนะครับ เวลาเรา เข้าไป ใน fight แล้วเนี่ย ถ้า damage ไม่พอจริงๆครับ เราก็กด execute อัดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มา2 kill แล้วนะทุกคน แล้วก็ ผมจะคอยช่วยคาเฟ่เรื่อยๆนะครับเกมนี้ ให้คาเฟ่เขาเล่นได้เนาะ ป่าเราก็เป็นเคนนะทุกคน มาดูกันครับ แล้วก็อาต้านะครับ การที่จะ skill แรงเนี่ย skill จะแรงได้ก็ต่อเมื่อเลือดอาต้าเยอะนะครับ เอาง่ายๆเข้าใจง่ายเลยนะครับ ยิ่งอาต้าเลือดเยอะเท่าไหร่ damage ที่ทำเนี่ยก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะทุกคน ตัวเข้าใจง่ายนะครับ แต่ GM เนี่ยก็ น่าจะ buff ฮีโร่ให้มันแบบน่าเล่นมากขึ้นนะเนาะ ผมมองว่า roam มันก็ควรจะปรับอะไรให้แบบ สูสีกับตำแหน่งอื่นบ้างนะครับ ที่ผ่านมาก็ โอ้ carry buff มาเยอะเลยนะครับ item ส่ง carry โดยเฉพาะอะไรอย่างนี้นะครับ roam มันก็จะแบบยืนยากนิดนึง อันนี้ก็น่าจะเห็นใจตำแหน่ง roam ด้วยผมมาเล่น roam ก็รู้สึกว่า โอ้โหแม่ง แทงแม่งบางเป็นกระดาษเลยนะทุกคน อันนี้ เราก็สลับเลนขึ้นมานะครับ ข้างล่างแตกละ รอแบบ รับ wave ให้เพื่อนนะ ตรงนี้ผมขังพลาดนะทุกคน ขังว่าจะขังโอเมก้าไม่ให้เขาไป ขัดเคนนะครับ แต่มันขังไม่ได้ ตรงนี้ก็ยกคิ้วอัดไปเลยครับผม เป็นไง ก็สนุกนะ ผมว่า ตัวมันก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า มันจะมีข้อจำกัดนิดนึงตรงที่ยิ่งแรงสูงเท่าไหร่เนี่ย มันจะเข้าประชิด carry ฝั่งยากนะ เพราะว่าเขา skill play อะไรเงี้ยมันก็ยืนดีอะเนาะ แล้วก็ เลือดที่เรามีเนี่ยมันก็ <laughs> ยืนเลนค่อนข้างยากนะครับ ยืนรับไฟรับเท้าเนี่ย แป๊บเดียวมันก็จะหมดหลอดแล้วนะทุกคน อันนี้ผมก็แบบรับหน้าที่เลยครับ จิตวิญญาณ carry เข้าสิง ดันบ้านแทนเพื่อนนะ โอเคก็ถอยนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็นไกอามานะครับ อย่างน้อยก็แบบให้มันเด้งเลือดนะทุกคน โอ้ตรงนี้แบบ พลาดนะ พลาดหนักเลยแหละ ก็จะขังให้โกเวล่ามันรอดแหละแต่ว่ามันไม่รอดอะดิ คือมุมเนี้ยผมยังไม่ค่อยเก่งมากนะทุกคน เราไม่ใช่เมนนะเนาะเรามารีวิวเล่นได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ หน้าที่หลักๆเลยก็คือการ carry ให้ได้นะครับ แต่ช็อตนี้ครับเข้าไปหายุยนะครับแต่รู้สึกว่าจะออก fight ไม่ได้นะ เนี่ยทุกคนเห็นปะแป๊บเดียวนะครับอาต้าตายละ คือนั่นแหละ เลือดมันน้อยนะ เป็นตัวที่แบบอาศัยทำจังหวะให้เพื่อนอย่างเดียวนะครับยืนได้ไม่ค่อยนาน แต่อาต้าเนี่ยมันก็มีจังหวะของมันนะครับที่มันจะสามารถ ทำจังหวะให้เพื่อนเล่นต่อได้นะครับ แต่ก็ต้อง combo ดีๆนะส่วนใหญ่ก็จะ ถ้า2 combo เนี่ยอย่างเงี้ยดึงอีกฝั่งเข้ากำแพงหรือว่า กำแพงวาง ulti ไปก่อนแล้วก็ ดึงตัวเองเข้าไปหา ulti อะไรเงี้ย ก็ต้องรอดูมุมนะ แต่หลักๆเลยนะครับท่าหนึ่ง กระโดด2ทีนะครับ ให้มัน mini stun ประมาณนี้ ช็อตนี้ก็ ยืนไหวเท่านี้ทุกคน เพื่อนเขาตายไป3แล้ว ไม่มีใครสนใจเราเลยนะ <laughs> คาเฟ่บอกติดกำแพง โอ้โหก็ยิงไม่ได้ ช็อตนี้ผมก็พลาดด้วยนะทุกคน คือไอการวางกำแพงเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียหลายอย่างนะครับ ข้อดีก็คือขังอีกฝั่งไม่ให้หนีเนาะแต่ข้อเสียเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะเวลาแบบ carry เขาจะเดินไปยิงอีกฝั่งให้ตายเนี่ยมันทำไม่ได้นะ แต่เนี่ยคือผมขังสวยนะแต่ไม่มี damage ต่อนะทุกคน ด้องเลย เกิดมาใหม่นะครับก็อยู่ในช่วง late game แล้วนะทุกคน เราก็ทำหน้าที่โซนให้เพื่อนนะครับ มุมไม่ค่อยดีนะแต่ก็โอเคได้ dark มา ตรงนี้ดันให้ ลิกเตอร์ถอยไปจาก carry เรานะครับเกมนี้ผมกัน carry เต็มที่แล้วนะทุกคน ดูแบบมันจะมาเอา carry ผมนะ ก็ถวายชีวิตไปครับ มาตรงนี้ครับมาบวกกันต่อนะ หลังจากที่ปล่อย dark ไปแล้วนะครับ ปักเข้าให้เห็นปะ มาเล่นง่ายตรงนี้ครับทุกคน คือไอ้พวก roam ตัวหนาๆเนี่ยถ้าเลือดมันน้อยๆเนี่ยเราก็กด XQ ยัดไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ เริ่มแบบพอยืนได้บ้างนะครับยืนได้บ้างเล็กน้อยนะทุกคน ยังไม่ถึกมาก นี่ครับเวลามันหลอดขาวขึ้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยพยายาม skill ใส่ creep นะครับตี creep ทำไงก็ได้ให้อาต้าทำ damage ใส่อีกฝั่งนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดมาเนาะ ตรงนี้ขังสวยนะครับ จริงๆมันก็ combo คู่กับวงโอเมนได้นะทุกคน skill 2อ่ะมันสามารถแบบ ทำ mini stun กับ วง ulti โอเมนได้นะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะจับจังหวะได้นะทุกคน ก็เล่นไปเล่นมาผมก็ดูเหมือน fighter เลยไหม <laughs> ฆ่าไป5แล้วนะครับ assist อีก9ตัว เรื่อยๆนะครับ หน้าที่ของ roam นะครับก็คอยเช็คพุ่มโซนพื้นที่ให้เพื่อนเดินนะทุกคน map แบบ พยายามเช็คบ่อยๆนะครับให้ map มันสว่างตลอดเวลาแล้วกันแต่ว่าอย่าไปโผงผางมากนะครับ เวลาเช็คก็เดินอยู่ในพุ่มบ้างอะไรบ้างครับไม่ต้องโผล่ตัวบ่อยนะ carry เขาก็จะได้เดินได้นะครับเดินได้อย่างมั่นใจว่าในพุ่มไม่มีใครดักอยู่นะ ตรงนี้โอเมนผมเล่นละ ช็อตนี้ก็พลาดอีกแล้วนะครับคือ มัน จะขังไวโอแหละแต่ว่าไปขังไอโอเมก้านะแล้วแม่ง ฆ่าไม่ได้ อันนี้ก็ ช็อตเนี้ยผมไม่เข้าใจนะว่าโกเบล่าเขาจะเปิดทำไมคนเดียว แล้วคือโดนก๊อตตีตายนะผมก็พิมพ์ว่าอะไรวะ คือเพื่อนแม่ง เขายังไม่ตีกันไอ้นี่แม่งเลือดน้อยไปเปิดอยู่คนเดียวผมก็งงแล้วว่ามันทำอะไรของมัน ทุกคน ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูว่าเขาต้องการสื่ออะไร คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ช็อตนี้นะครับช็อตสวยอยู่นะครับขังโอเมก้าแล้วก็ XQ ยัดเลย เนี่ยถ้ามันมีมุมของมันนะทุกคนมันจะขังสวยมากนะครับ พิกเตอร์บอกดูลมหน่อยโอ้ย เสียก๊อตว่ะทุกคนแต่ก็โอเคอยู่นะ เพื่อนเราแบบเอาเพย์ได้อยู่นะครับช็อตนี้ มาตรงนี้นะครับก็ หลังจากที่เกิดมานะก็เคลียร์ก๊อตเคลียร์อะไรนะรู้สึกว่าข้างล่างจะมีไฟนะครับ ก็ทำหน้าที่เลยครับทำหน้าที่เลย carry ค่าใครอย่าแตะ นะ ให้เพื่อนกลับไปรีก่อนนะครับ ท่า2เนี่ยผมว่ามันประโยชน์เยอะเหมือนกันนะทุกคนเวลาเราเลือดน้อยๆเนี่ยเราสามารถใช้ท่า2เนี่ยกระโดดหนีได้นะครับ แล้วการตีครั้งต่อไปเนี่ยมันจะคล้ายๆเกี่ยวของมีน่านะตรงเนี้ย ถ้ามันอยู่ในไฟสวยๆนะมันสามารถรวบ5ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ขังสวยแล้วนะครับ ขังโอเมก้านะ ให้ carry เรา จ่าย damage แล้วก็ XQ ยัดไปเลยนะครับ เล่นต่อได้นะตรงนี้ ปึ๊บปั๊บมีใครตามไหม ไม่มีนะครับเราตามต่อไม่ได้ คือพยายามเรียกเพื่อนมาแล้วเนี่ย อันเนี้ยเพื่อนเขาสามารถแบบ เดินมาปิดได้นะอันนี้ผมไล่เลยนะครับ ถ้าไล่คนเดียวผมไม่ไล่นะทุกคน โอเคเอ็นดอร์เขาท่า2ล้างไปนะ ตรงนี้เราก็มาครับ ปึ๊บปั๊บเนี่ย combo นะครับ เวลา วางสมอเรือสามารถ skill 2ใส่สมอเรือได้นะครับ นี่ครับก็จบบ้านได้นะทุกคนจังหวะนี้ ค่า5ไปเลย นะครับสกอร์แบบแม่งสูสีจัดนะครับ19 นาทีเกมโคตรตึงเลย ก็ประมาณนี้ครับกับการรีวิว skin ใหม่ของ Ata นะครับซึ่งดูโล่ผม <laughs> โล่2นะทุกคนก็มีเล่นพลาดกันบ้างนะครับอาจจะแบบจังหวะไม่เป๊ะตลอดนะก็ พอเป็นแนวทางให้ทุกคนดูได้นะเกมนี้ก็ได้ MVP นะครับ โซโล่80 ดาวนะครับผมก็ rate 80-90 แล้วเนาะประมาณนี้นะครับใครอยากลองไปเล่นก็จัดได้นะครับ skin ฟรีนะทุกคนอย่าลืมเข้าไปรับนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวฮีโร่ตัวอะไรนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แนะนำของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็นสนิเกอร์นะครับ ก็จะเป็นช็อกโกแลตสอดไส้ถั่วลิสงคาราเมลนะทุกคน บอกเลยว่าอันนี้แม่งเด็ดจัด ของอร่อยนะทุกคน นี่ครับ คาราเมล หวานหวาน หนึ่งแบบนึง แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่ครับ แท่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันเหนียวมันเหนียว นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นถั่วกับคาราเมลนะทุกคน อร่อยมาก กินตอนเล่นเกมเพลินๆได้เลยนะครับ ใครอยากลองนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดสั่งได้เลยนะครับ